สวัสดีค่ะ ชื่อพรีมรณิดาเตชสิทธิ์นะคะ เป็นนางเอกใหม่ของช่อง สาม ค่ะ ยังไงก็ขอขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ สีสันบันเทิง แล้วก็แฟนๆ ช่อง สาม ทุกๆ คนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเล่นเรื่องแม่ยายที่รักค่ะ ซึ่งเป็นละครของพี่นกจริยาค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าได้เล่นกับพี่หมิวลลิตา พี่ก้องสหรัถแล้วก็พี่ชาคริตค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ว่างเขากำลังเตรียมงานแต่งของเขาอยู่
โอ้นี่หยุดเลยหยุดเลย ไม่เกี่ยวเลยครับ พี่บอกแล้วไงว่าเราเนี่ยจะไม่พลาดจากกันจริงไหมฮะซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมพร้อมที่จะมาตั้งนานแล้วนะครับ พร้อมมากับทีเด็ดพิชิตใจแม่ยาย อืมห่วงลูกสาวมาก
คุณแม่ของพี่วุ้นเส้นเหรอคะ
ๆใช่ แม่เรานั่นแหละ พี่หมิวลลิตาครับที่เล่นเป็นแม่ของน้องพรีมในเรื่องแม่ยายที่รักนี้นะครับ อยากจะบอกว่าห่วงลูกสาวขั้นแบบว่าโอเวอร์
ก็แหมคุณลูกเขยเขาก็แสบเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้พรีมรับรองว่าพี่ชาคริตเนี่ยแสบมากถึงขั้นที่สุดเลยค่ะ
ไม่จริงอะ
จริงค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณจิรกา หานการใจค่ะ มัดกับพี่รบเรารักกัน ตาย สิบล้านก็สิบล้าน ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่ง
ผมรู้จักกระแตดี เขาไม่ยิงผมหรอก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะว่านางเอกตลอดกาลพี่หมิวลลิตาที่สวยสง่าบนหลังม้าในงานฉลอง สี่สิบสอง ปีช่อง สาม วันก่อน จะจับปืนข่มขวัญว่าที่ลูกเขยวงเล็บแค่ในจออย่างพระเอกชาคริตและรักแรกในวัยเยาว์ที่เปลี่ยนมาเป็นชนวนแค้นอย่างพี่ก้องสหรัถได้น่าสยอง เอ้ยขึงขังขนาดนี้กบฏติรกาแม่ที่ขึ้นชื่อว่าหวงลูกสาวที่สุดโหดที่สุดและเข้มที่สุดมีอดีตฝังใจชวนให้เป็นจงอางหวงไข่เกิดการเข้าใจผิดคิดว่าผู้ชายสุดแสนโรแมนติกอย่างรชานนท์หรือพี่ก้องสหรัถทำท้องแล้วไม่รับพานเอาลูกสาวคนสวยมัสซีหรือพรีมลนิดานางเอกน้องใหม่ของช่องสามรับบทหนักเต็มๆเพราะนอกจากในเรื่องจะต้องกดดันกับสภาวะแม่ไม่ชอบขี้หน้าคู่รักของตัวเองเพราะมีปมไม่ไว้ใจผู้ชายแล้วเรื่องจริงในกองถ่ายยังโดนห้อมล้อมไปด้วยมืออาชีพนับสิบทั้งแม่หมิวพ่อก้องสุดที่รักชาคริตคุณยายตุ๊กดวงตารวมถึงกองเชียร์และตัวป่วนอย่างสาวพุดเดิ้ลมิกบรมวุฒิโจโจไมออกชิและอีกเพียบงานนี้ไม่แกร่งจริงไม่มีทางรอดมาแจ้งเกิดบนหน้าจอให้แฟนละครช่องสามหลงรักเป็นนางเอกละครครั้งแรกในแม่ยายที่รักแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วแบบไม่รู้ว่าการทำงานในกองถ่ายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเล่นได้เรื่อยๆ ด้วยการที่ได้มาเจอกับคนที่แบบเขาเป็นรุ่นพี่เขามีประสบการณ์ที่ยาวมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็คอยช่วยพรีมตลอดเลยค่ะ
ได้เป็นวันลบครับผมครับเป็นรุ่นน้องของรัชนนท์ครับรุ่นน้องของพี่ก้องสหรัถครับผมที่แบบว่าเคยเขาเรียกว่าอะไรก็คือใช้ชีวิตผู้ชายคุ้มนะฮะในวัยเพิ่งเรียนจบทำงานอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอกับรุ่นน้องในมหาลัยที่ เป็นคนที่ใช่แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลิกพฤติกรรม แย่ๆอะไรแบบนั้นแล้วก็จะจริงจังกับคนนี้แต่ว่านั่นแหละครับกรรมตามสนองก็ด้วยด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ที่เป็นอดีตก็ทำให้คุณแม่ของเขาคือพี่หมิวเนี่ยที่มีรอยร้าวรอยช้ำจากอดีตมา ฝังใจไว้ก็มาเป็นห่วงลูกสาวแล้วก็ไม่ไว้ใจเรา
ก็คือใครที่เข้ามาใกล้ลูกสาวแล้วโดยเฉพาะมาเห็นคนนี้เข้ามาในชีวิตอยู่ดีๆหายไปเป็นสิบกว่าปีแล้วเข้ามาในชีวิตก็มันต้องมีเบื้องหลังอะไรสักอย่างถึงได้แบบโกรธแค้นขนาดนั้น
ของรัชนนท์ก็จะเป็นกระล่อนกระล่อนเจ้าชู้เฮฮาอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนมาเจอเนี่ยแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมแต่ด้วยเรื่องเข้าใจผิดตั้งแต่ครั้งก่อนนู้นสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็เลยทำให้กว่าจะมาเข้าใจกันได้ก็มีเรื่องมีราวคนนู้นก็เราก็เข้าใจว่าเขาว่าผิดไม่มีแฟนใหม่เขาก็เข้าใจว่าเราทิ้งเขาไป ก็กว่าจะมาปรับเออกว่าจะมาปรับความเข้าใจกันได้ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควร
เป็นละครที่คลายเครียดค่ะ อยากให้คนไทยทุกๆคนได้ยิ้มกับละครเรื่องนี้ แล้วเป็นละครที่เกี่ยวกับครอบครัวก็คือ ทุก ท่านผู้ชมทุกคนทุกวัยก็สามารถดูได้หมดเลยค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเป็นเรื่องราวแบบสบายๆผมเองก็ไม่คิดอะไรเยอะฮะมาพักผ่อนแบบว่าร่างกายไม่บอบช้ำเป็น comedy แบบ comedy comedy แบบการ์ตูนเลยทีเดียวก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกัน
โอ้เยี่ยมไปเลยนะสีสันบันเทิงนี่เขาสนุกครบรสเหมือนละครจริงๆเลยว่าไหมน้องพรีม
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะพี่ชาคริตแล้วก็จะบอกว่าพรีมตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของพรีมด้วยยังไงก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ
รับรองครับว่าทุกคนจะต้องหลงรักแล้วก็เอ็นดูนางเอกน้องใหม่คนนี้แน่นอน อย่าลืมนะครับแม่ยายที่รักครับเสนอเป็นตอนแรกหลังสีสันบันเทิงแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ